โอ้ โอ้ได้เป็น ที่อย่างเงี้ยไม่ได้หนีคิว ผมดันได้เป็นสปรินต์2ครั้งโอ้โห ที่เวลาหนีดูทุกคนดูแบบเมื่อวานนี่ครับเมื่อวาน พอทีผมต้องหนีปุ๊บคือแบบ ออกมาเป็น ปลอดกำบังนะฮะ แย่ว่ะ คุณชินกินอะไรยัง คุณชินได้กินอะไรหรือยัง คือ quest ผมต้องปั่นเครื่อง3เครื่องนะ ก็เลย เลือกปั่นไฟนะครับโหมดนี้ที่จริงแล้วผมปั่นน้ำมันคือง่ายสุดแต่ว่า ไม่เป็นไรครับผมเน้น quest ผมเน้น quest นะ บิดเบือนไม่มีนะเขาไม่มีบาร์บีคิวนะผมก็ยาวๆครับ เพื่อนใครก็ไปช่วยนะคนจีนอ่ะ เออแล้วเขาหันกลับไปเลยไง แล้วคิวเขาหันกลับไปเลย เฮ้ยได้เป็นกุญแจ ทำอะไรได้ โอ้เครื่องปั่นไฟอยู่กลางเลยเหรอ อ๋อ โอ้ เฮ้ยเราได้กุญแจนี้มาคือดี ผม ต้องไปหาเครื่องปั่นเครื่องอื่น โอเคได้เป็นสปรินต์สองอัน อ๋อในบ้านคืออันนี้ อ๋อเครื่องปั่นเนี่ย เขาอาจจะไม่คิดไม่ฝันก็ได้นะฮะว่าแบบ โหมดนี้ปกติแล้วคนเขาจะไปเลือกเทน้ำมันนะเพราะว่าเครื่องติ้งไปแล้วเครื่องหนึ่งด้วยอ่ะไอ้เครื่องปั่นไฟอ่ะ มันก็เทน้ำมันสี่ติ้งหนึ่ง แต่เผอิญว่าผมจะทำ quest ผมเลยมาปั่นไฟนะ แล้วทำไมไม่ไปทำโหมดปกติโหมดปกติมันอาจจะยากไงโหมดนี้คือส่วนใหญ่เขาจะปั๊มน้ำมันกัน ก็เลยแบบว่า ติดเครื่องหนึ่งอยู่ตรงกลางอ่ะยากปั่นยาก ผมก็โหมด ตานี้ไปเอาสักสองเครื่องก่อนละกันอะไรอย่างนี้ เราไม่มีใครเติมน้ำมันเลยเหรอหรืออะไร แต่ที่ผม ฟรีเลยนะ เฮ้ยถ้าผมปั่นเครื่องนี้เสร็จ quest ผมเสร็จเลยอะเนี่ย ล้มไหนวะ อุ้ยล้มข้างหน้าเราเลยอะ หมด โอเคครับ ติง quest ผมไม่เสร็จอ่ะก็ไม่เป็นไรครับผมสับขาเลย เอ้ยได้เป็นไฟฉายขยายส่วน ไปเลย แขวนเสาไหนอ่ะ เฮ้ย วู้ เชี่ยแล้วผมอดปอกกำบัง แล้วประตูอยู่ฝั่งไหน ไอ้เหี้ย คืออย่างสวยแต่หาประตูไม่เจอโอเค ไปเถอะครับน้องๆเกือบจะสวยแล้วแช่ ไอ้เหี้ยคือผมจำประตูไม่ได้ ประตูอยู่นู้นโอเคครับ ไปเถอะ จริง มันต้องเข้าสามอะถ้าเข้าสามอาจจะได้อยู่ แต่เราจะไม่ทันกันนะดิ มันผิดที่ผมเองที่ผมจำประตูไม่ได้เกือบจะหล่อสุดแล้วใช่ เอางั้นเหรอ สวย โอ้โหทีมเวิร์ก ตอนนี้คือแบบ โอ้โห thank you ทีม